โอเคหัวแตกอีกแล้ววะ หัวแตกไปสองอะนะโอ้ทำเป็นเล่นนะ อาลุ่มเจาะเลย แป๊บหนึ่งหนี อ้าวแล้วครับผมขอกราบเสียสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอเคทุกคนมา มาอยู่กันในเกม Free Fire <laughs> โอเคเห็นมีแบบ เอฟ ซี หลายคนขอมาเยอะนะว่าพี่เล่นเกม Free Fire หน่อยแหม วันนี้ก็ได้แบบ ประจวบประเหมาะพอดีนะครับผมมา Free Fire rank ผมขึ้นแล้วนะไม่ใช่ rank ใกล้ๆกากานะ มาจัดไป หรือว่า rank rank ขึ้นหรือยัง นั่นแหละ rank ถือว่าสูงแล้วสำหรับผมนะ <laughs> วันนี้ขอที่ห้าพอ มันก็ไม่ยากเกินความสามารถเราหรอก นี่เอ้ยขอเจ็ดคิวแล้วกันเดี๋ยวเอาเจ็ดคิวพอนะ มาเริ่มเกมละมีคำแนะนำเกี่ยวกับเกม Free Fire ก็แนะนำผมได้นะว่าพี่ step อะไรยังไงนะเพราะผมไม่ได้เอ้าเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ย เป็นไรอะ เออไอบอร์ดมันหายไปไหนนะบอร์ดไอที่มันติดว่าอันดับหนึ่งอันดับสองนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โหมดทะเลทราย ลงไหนดีจ๊ะ ลงที่ลงกันแล้วกันอุ้ยมันมันตึงไปหรือเปล่า ลงกันนี่เหรอวะ ไปเร็ว นี่ได้สเก็ตบอร์ดมาใหม่ด้วย เขาเรียกสเก็ตบอร์ดใช่ไหม <laughs> บอแน่ใจนะจ๊ะอ่าโอ้โหคนเพียบเลย แต่รู้สึกว่าเวลาเราแตกแล้วเราสามารถเกิดใหม่ได้นะครั้งหนึ่งแตกต้นเกมอะไรเงี้ย แต่ก็ให้คนอื่นเขาเกิดใหม่กันนะเราจะไม่เกิด เพราะเราตุยเลย โอเคได้ปืนแล้วอู้ เจอคนเจอคน เจ็บอะเจ็บนั้นน่ะ คนข้างบนก็มี ใส่ละมึงเอ้ย ฮีโร่เพชรมาเตอร์ฟักกี้ อยู่ไหน เอา
Nope.
อ๋อบวกกันอยู่บวกกันอยู่ มาแล้วพระเอกฮีโร่ฮีโร่ ไหนวะ โอ้ my god เน็ตโอ้กดผิดกดผิด <laughs> นั่นไงพุ่มไม้ปะเจอแล้วเจอแล้ว หัวแตกไปดิโอ้โหดูครับดูครับ หัวแตกเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ไม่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  ยาโอ้แตกโอ้
Nope.
เกิดใหม่เกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้ใจเย็นเพชรใจเย็น เมื่อกี้ผมแพ้ปืนพกหรือมันมีตัวมาแซมนะน่าจะมีตัวมาแซม แป๊บนึงผมไปตั้งหลักก่อนแล้วกันนะ <laughs> นี่แล้วเว้ยอู้แต่เห็นตอนผมยิงหัวแตกไหม นี่ยิงได้ทีโมใหญ่เลย ไม่มีปืนเลยเว้ย แต่มีเกาะอุ้ยปืนปืนปืน ผมดูทรงแล้วน่าติด top ห้านะ ห้าสิบอะ น่าติด top ห้าสิบไปแล้วเว้ยอุ้ยคน แต่เราต้องกระชากครับกระชากครับผม คิดว่าผมเอาเขาได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องลองเลยครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลอง มาแล้วจ้ามี scope ไหมปืนเราไม่มี scope นะ อุ้ยกระเป๋า เขาเห็นผมไหม ไม่เห็นก็โดนดิ อุ้ยโอ้โห อู้หมอบหมอบกดผิดอีกแล้ว โอเคหัวแตกอีกแล้วว่ะ หัวแตกไปสองอะนะโอ้ทำเป็นเล่นนะ อุ้ยคนคน โอ้ยไม่หัววะ ผมเล็งหัวแล้วนะ หัวเข่า <laughs> โอเคต้องหาที่ปั๊มยา ผู้คน เขารู้แล้วว่าผมอยู่ตรงนี้ไง อ่ะเฮ้ยย่านะเว้ย อยู่ไหนวะไม่รู้นะ เก็บมาเก็บมา ไม่รู้ครับว่ายิงจากทางไหนนะไปแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ย ตอนนี้ปัญหาเราคือกดกดตัวย่อกับกดตัวนั่งไม่ค่อยติดนะไปกดตัวนอนนั่นแทน โอเคปั๊มยาก่อนแล้วกัน ปั๊มยาปั๊มยากับกดไอวอลก็ไม่แค่ไม่ค่อยจะติดผมอะ เดี๋ยวเราไปดู airdrop ดีไหมไม่รู้ครับผมฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเคกดผิดอีกแล้วไปกดมอบอีกแล้ว ตอนนี้ตื่นเต้นไปหมดเลยครับเราอุ้ยคนคน อ้าว ย่านะเว้ยมันมาแล้วทุกคน อารมณ์เจาะเลย อารมณ์เจาะเลย แป๊บหนึ่งหนี ใครว่าผมหนีล่ะ มันอยู่ไหนวะ ตลบหลังรู้จักเปล่า มาดิรู้จักตลบหลังหรือเปล่าโอ้ยเหือแตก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 เลยเนี่ย โอ้ย อย่านะเว้ย แต่รู้สึกว่ามันบางตัวมันฟื้นได้นะผมเคยยิงแล้วมันล้มอะด้านเดียวนี่แหละ โอเคปั๊มยาก่อน หลบมา โอ้ไม่มียาโอ้ยตื่นเต้น มาครับ top ห้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวหารถก่อน เปลี่ยนมาไว้ข้างบน ตอนนี้สกาไม่ค่อยถนัดเลยนะผมถนัดระยะประชิดอะตอนเนี้ย พอที่ที่เป็นเป็นปลาปลาอื่นมันจะมันมันจะไม่ใช่ปลาชิดไง เกี่ยวไหม นี่กอซี่ไปเลย โอเคไปเร็ว อย่าเพิ่งเจอคนนะ โอเคไป มามามาไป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  โอ้ยาไม่มีทุกคนเมื่อกี้ทำไมไม่ซื้อยาด้วยวะ ปลอดภัยไหม หุย เอ็ม เจ็ดเก้า อ่ะ ไม่เอาครับใช้ไม่เป็นครับ ไม่เอา หรือไม่ใช้ดีกว่าวะ เพื่อความชัวร์ เปลี่ยนกับสกาแล้วกันนะเพราะว่าไอ้ปืนนี้มันนำโชคผม ไอ้ปืน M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  แดงอะนำโชคผม ได้ยามาสี่กล่องเดี๋ยวปั๊มยาก่อน โอเคเดี๋ยวมาตรงไอ้นี้แล้วกันครอบนะครอบ ต้องเล่นขอบไปก่อนนะคุทุกคน มีคนยิงหัวกันไปแล้วเดี๋ยวผมว่าเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเออเดินในวงเนี่ยเรื่อยๆไม่ต้องขับรถแล้ว เอาวะตื่นเต้นเว้ยไม่เคยได้ top สิบ <laughs> โอเคแต่เมื่อก่อนผมว่าตึงอยู่นะทำไปเล่นนะ มันไม่ใช่คนดีแน่เลยรถพุ่งอย่างเงี้ย โอเคมียาไหมไม่มียาอันนี้ไม่พอด้วยเอ้ยไปเต็นท์ไปเต็นท์ดีกว่าไปเต็นท์เดี๋ยววิ่งลงมาง่ายป่ะ แต่ผมก็จะบีบไปนะ เอาแล้วจังหวะตื่นเต้นมาแล้ว top หกแล้วอุ้ยเจอคน ห่านเอ้ยเจอคน ยิงคู่ไปก่อนยิงคู่ไปก่อน พยายามวิ่งฉีกซ้ายออกมานะ เจอคนยิงกันอยู่นะอู้เจอแล้วเจอแล้ว มาครับตอนนี้ top five แล้วทุกคนเอาแล้ววะ อัดเข้าไปเลย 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 อัดเข้าไปเลยไม่โดนเลยเหรอวะโอ้โหยิงได้ไกลกาอาราลี่มาก มาดิฮีโร่เพชรมาแล้ว ฮีโร่เพชรมาแล้วฮีโร่เพชรมาแล้วโอ้โหถ้ามึงจะขนาดนี้นะกูยอมแพ้เถอะ เออล้มแล้วมันฟื้นได้มันฟื้นได้ผมเคยผมเรียนมาผมเรียนมามันฟื้นได้ โอเคเว้ย โอ้ถ้ามันจะอึดขนาดนี้นะ โอเคไปเร็ว ของแต่งไม่มีเลยเว้ยฟาร์มาส top four แล้ว top four โอ้ย วางดักไปก่อนหนึ่งอัน แล้วผมว่าเราควรอยู่ในบ้านก่อนดีไหมครับผมสี่ kill แล้วครับผม จังหวะนี้เจ็ด kill ขอผ่านก่อนนะ เพราะตอนนี้มีคนมา หรือเปล่าว่าหูก็ไม่ค่อยจะดีไม่ได้ใส่หูฟังด้วย โอเคยิงไป ซับซอยสวิก โอ้ไม่ล็อกเลยวะเฮ้ย ไม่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  ไม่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  โอ้เกือบแตก เกือบแม่นแตกทุกคน ปั๊มให้เต็มก่อนแล้วกันเอาแล้วเว้ย top three มันอยู่ไหนกันวะอยู่นึงหนึ่งตัวโอ้ยใจแท้นอ วงบีบมาทางเราหรือเปล่าอู้เจอแล้วพุ่มไม้ คิดว่าเนียนเหรอคิดว่าเนียนเหรอฮะคิดว่าเนียนเหรอนี่ใคร อีกตัวล่ะ โอเคคิดว่าเนียนเหรอวะ โอ้เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง ไปสู้กันได้ไหมอย่ามาสู้กับเรา โอเคตอนนี้คืออะไรเป็นน้ำเลยครับผม สูบเข้าไปครับสูบมันยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับมันอู้มันปาอะไรมาเนี่ยระเบิดพริกขี้หนู ตัวนี้จะใส่กับผมไหมอะ โอเคเอาไปกิน แดนชำระบาป โอเค ระเบิดมา ยัดไปมีเท่าไรใส่ให้หมดอีหนู โดนไหมนั่นนะอุ้ยหลังเข้าอ้าวหลังเข้าทุกคนโอ้ยฟื้นได้ฟื้นได้ฟื้นได้ เออแตก โอ้โหเดี๋ยวที่สองทุกคนเสียดายมาก เออที่สอง โอ้เสียดาย
Nope.
โอ้มันเข้าหลังผมไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เฮ้ย เอาโอเคครับผมเป็นไงบ้างกับคลิปนี้นะ โอ้ย ตื่นเต้น นี่แหละครับ มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่ก็อย่างเงี้ย <laughs> เก่าแต่เก่านะครับ นี่ เออไม่ได้เล่นนานก็แหม่อ่ะออนี่ลีลังเหมือนกันนะ ก็เป็นไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้ ก็คลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะ มาเล่น Free Fire อีก จะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้เลย ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ยังไงลาก็ต้องเร็วฝ่าม้าพอลาไปก่อน เจอกันทุกคน